เอาละค่ะขอกราบสวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านกันด้วยเลยนะจ๊ะมาพบกับช่อง Phoenix Spin กันอีกเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะนี่ก็พาทุกคนมาอยู่กับเว็บ ME มี88 อีกแล้วนะจ๊ะวันนี้นะคะเราก็พกทุนมาที่ 17,600 นิดหน่อยนะ bet ไปที่ 30 กันเลยจ้ากับเกม Bikini Paradise นั่นเองนะคะของค่าย PG นะทุกคนค่ะเกมนี้วันนี้นะคะ ME มี88ก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะทุกคนค่ะฝาก100รับ150 turn 3เท่านั่นเองนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะจ๊ะเรื่องดีมีบอกต่อจ้า โอเคไปเริ่มกันเลยจ้ามาดูกันนะคะว่าวันนี้สาวๆของเราจัดหนักขนาดไหนโอ้โหนัดแรกก็โดนซะแล้วค่ะ120นะคะว้าวนัด2ตามมาติด216โอ้สวยมากค่ะทุกคนค่ะ แม่โดนทุกทีเลยนะคะโดนทุกนัดเอาจัดไปนัดนี้ก็ไม่เว้นนะคะ ก็มาดิครับโอ้โห โดนอีกแล้ว168สวยๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเราก็จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีก็ควรได้รับคำแนะนำกันด้วยเลยนะจ๊ะโอเคไปต่อจ้า จัดไปยาวๆมาดิครับ scatter ก็มาดิครับโดนดิครับโอ้ยเรียบร้อยนะคะทุกคนค่ะฟรีเกมเรียบร้อยค่ะสาวๆเดินเรียงแถวมาเลยค่ะ5คนนะคะจัดไปนัดแรกไม่โดนนะคะทุกคนค่ะยังไงเนี่ยเอานัดสองเป็นไงครับคูณ8แม่จัดมาค่ะคูณ8 192นั่นเองนะคะโอ้ยมาดิครับหมุนไม่กี่ทีเข้าฟรีเกมซะแล้วเอาอีกแล้วคูณ8อีกแล้วจ้า เท่าไหร่นัดนี้480นั่นเองนะคะอีก5การหมุนฟรีค่ะเป็นไงจ้ะ จัดมาฮะคูณ1 120ก็มาดิครับอีก2นัดสุดท้ายก็มาดิครับจัดไปคูณ2โดนไหมครับ60เบาๆนัดที่2ยังไงคูณ4มีไหมเอ่ย ว้าวชัดๆนัดสุดท้ายเป็นไงฮะคูณ5จัดมา8การหมุนฟรีรวมรางวัลที่852นะทุกคนคะรวมคอมโบก่อนหน้าก็ได้พันนิดๆนะคะทุกคนคะบอกเลยก็ปังเหมือนกันนะคะเกมนี้บอกเลยว่าดุเดือดเช่นกันนะคะโอเคค่ะถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Phoenix Spin กันด้วยเลยนะจ๊ะหรือถ้าใครสนใจนะคะก็อย่าลืมไปตามกันนะโปรโมชั่นแรงเวอร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย